สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนวงการบันเทิงเศร้าจินตนาจุลกะเสวีจากไปอย่างสงบ นับเป็นเรื่องราวสุดเศร้าแห่งวงการบันเทิงอีกครั้งที่สูญเสียบุคลากรทรงคุณค่าของวงการโทรทัศน์โดยทางเพจ เฟซบุ๊ก ดาราภาพยนตร์แจ้งข่าวร้ายจินตนาจุลกะเสวีเจ้าของรางวัลเกียรติยศคนทีวีประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่ปรึกษาคณะกรรมการตรวจพิจารณารายการโทรทัศน์สถานีโทรทัศน์ทีวีสีช่องสามเสียชีวิตอย่างสงบด้วยโรคชราสิริอายุ แปดสิบหก ปี แปด เดือนซึ่งคุณจินตนาอดีตเคยเป็นผู้ควบคุมกองเซ็นเซอร์เก่าทีวีไทยที่ปรึกษากรรมการตรวจพิจารณารายการโทรทัศน์สถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่องสามคณะกรรมการตัดสินรางวัลโทรทัศน์ทองคำอุปนายกกิจกรรมพิเศษสมาคมนักประชาสัมพันธ์แห่งประเทศไทยอดีตข้าราชการกรมประชาสัมพันธ์คณะกรรมการตัดสินรางวัลศิลปินต่อต้านยาเสพติดสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดเจ้าของรางวัลเกียรติยศคนทีวีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ กำหนดบำเพ็ญกุศลนางจินตนาจุลกะเสวีวันอาทิตย์ที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาพิธีรดน้ำศพณศาลา สิบเอ็ด วัดลาดพร้าวกรุงเทพมหานครเวลา สิบแปดนาฬิกาพิธีสวดพระอภิธรรมวันอาทิตย์ที่ เจ็ด ถึงวันอังคารที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบแปดนาฬิกาพิธีสวดพระอภิธรรมกำหนดการฌาปนกิจวันพุธที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาณ เมรุวัดลาดพร้าวถนนลาดพร้าววังหินเขตลาดพร้าวกรุงเทพมหานครอย่างไรทางทีมงานขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวมาณที่นี้ด้วยครับท่านผู้ชมครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณครับ